โอ้ยทำไมแดดเมืองไทยมันร้อนแบบนี้เนี่ยเฮ้ยเดินแป๊บเดียวเหงื่อแตกเป็นปี๊บเลย เฮ้ยทำไมอยู่ใกล้ต้นไม้แล้วเย็นขึ้นล่ะ รู้ไหมครับว่าเพราะอะไร เพราะว่าต้นไม้ไม่ได้เยียวยาแค่ใจ แต่ยังช่วยเยียวยาโลกของเราได้ด้วย ปัจจุบันโลกของเราเข้าสู่ภาวะโลกร้อน ซึ่งเกิดจากน้ำมือของมนุษย์ด้วยกันเอง เช่น การปล่อยก๊าซพิษเข้าสู่ชั้นบรรยากาศจากโรงงานอุตสาหกรรม มลพิษจากการขนส่ง การเผาป่า ฝุ่นละออง PM 2.5 รวมทั้งการตัดไม้ทำลายป่า ก็มีส่วนทำให้ชั้นบรรยากาศของโลกเราปกคลุมไปด้วยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ทั้งหมดนี้ทำให้ผู้คนหันมาสนใจสิ่งแวดล้อม และมองหาพื้นที่สีเขียวมากขึ้น พื้นที่สีเขียวก็คือพื้นที่ธรรมชาติที่มีต้นไม้พืชพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ริมถนน สวนสาธารณะ สนามหญ้า หรือแม้แต่ระเบียงบ้านที่มีต้นไม้เล็กๆ สิ่งเล็กๆเหล่านี้มีพลังมากกว่าที่เราคิด ต้นไม้ริมถนนช่วยดูดฝุ่น สวนสาธารณะก็เป็นพื้นที่ใจฟูและอากาศดี ปลูกต้นไม้หน้าบ้านหรือระเบียงบ้านก็ทำให้บ้านเราเย็นขึ้น รู้ไหมว่าต้นไม้เปรียบเสมือนเครื่องฟอกอากาศที่จะช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นตัวการก่อให้เกิดก๊าซเรือนกระจกและภาวะโลกร้อน โดยต้นไม้1ต้นจะช่วยดูดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง 9-15 กิโลกรัมต่อปี และสามารถผลิตออกซิเจนให้กับมนุษย์ได้หายใจได้ถึง 2 คนต่อปี นอกจากนี้เวลามีต้นไม้เยอะๆ จะช่วยลดอุณหภูมิรอบบ้านได้ 2-4 องศาเซลเซียสทำให้เมืองเย็นลง และยังช่วยลดการใช้พลังงานอีกด้วย เพราะว่าเราไม่ต้องเปิดแอร์แรงๆไงครับ ช่วยฟอกอากาศ ลดมลพิษ ลดฝุ่น PM 2.5 เพราะต้นไม้ดักจับฝุ่นและมลพิษในอากาศได้ ประมาณ 1.4 กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อปี ช่วยดูดซับน้ำ ลดน้ำท่วมเวลาฝนตกหนัก รวมถึงได้สัมผัสธรรมชาติใกล้บ้าน ลดความเครียดได้แบบไม่รู้ตัว โดยองค์การอนามัยโลก WHO ระบุไว้ว่า ค่าเฉลี่ยอัตราพื้นที่สีเขียวต่อจำนวนประชากรควรอยู่ที่ 9 ตารางเมตรต่อคนหรือมากกว่า หลายคนอาจคิดว่าอยากจะช่วยลดโลกร้อน แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง ลองเริ่มจากไปอยู่ใกล้พื้นที่สีเขียว หรือไม่ก็ปลูกต้นไม้คนละต้น และค่อยเพิ่มขึ้นทีละนิดทีละนิด แค่นี้ก็ช่วยเพิ่มพื้นที่สีเขียวเข้ามาในชีวิตของเราแล้ว วิธีง่ายๆ อย่างเช่น ปลูกต้นไม้ในบ้าน ระเบียง หน้าต่าง ปลูกในวันสำคัญ เช่น วันเกิด วันครอบครัว หรือวันสิ่งแวดล้อม ชวนกันไปเดินสวนสาธารณะในเมือง พักใจ พักโลก แชร์ไอเดียต้นไม้ลงโซเชียล หลีกเลี่ยงการตัดไม้ใหญ่โดยไม่จำเป็น ในวันที่อากาศร้อนจนอยากจะยอมแพ้ พื้นที่สีเขียวคือสถานที่ที่โลกกับมนุษย์หายใจพร้อมกัน เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะดูแลโลกให้ดี ต้องเริ่มจากการดูแลต้นไม้ ปลูกป่า สร้างพื้นที่สีเขียว เพื่อลดภาวะโลกร้อน ช่วยให้โลกฟื้น ส่วนพวกเราก็จะใจฟูไปด้วยกันครับ